ส่องดูการเลี้ยงลูกของ 6 คุณแม่คนดังที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เชื่อว่าหลายคนนั้นเป็นแม่ก็คงอยากได้สัมผัสกับช่วงเวลาดีๆ ที่ได้ใช้ยามอยู่กับลูกครับ แม้ว่าจะมีเหนื่อยบ้าง แต่ว่าแม่ๆก็ใจฟู สุขล้น ได้เห็นการเจริญเติบโตของลูกในแต่ละวัน ชีวิตแม่ไม่มีคำว่าสิ้นสุดจริงๆครับ ไปชมกันเลย คนที่ 6 ไอซ์ อภิษฎา คุณแม่มือใหม่ ไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆครับ เพราะว่าสีหน้าและแววตาของแม่ไอซ์ตอนอยู่กับน้องเลอาลูกสาวคือคำตอบของทุกอย่างครับ สุขล้นบอกความรู้สึกได้ดี ซึ่งไอซ์นั้นได้เผยว่าการเป็นแม่ไม่ง่ายเลยครับ ต้องใช้ความอดทนสูงมากๆ ในการอุ้มท้องถึง 9 เดือน และตอนคลอดก็เจ็บจนน้ำตาไหล แต่พอได้ยินเสียงเปล่งร้องของลูก แม่ก็ยิ้มได้ทั้งน้ำตา แถมหลังคลอดครับภารกิจในการเลี้ยงลูกไม่มีหยุดพักสักวินาที แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือแม่ไอซ์นั้นมีความสุขมาก
ไม่ให้เลยแต่ก็ทำได้อะไรเงี้ยแบบแต่เมื่อก่อนด้วยความที่เราเป็นคนรักตัวเองใช่ไหมเราก็จะแบบแต่ก็อยากมีครอบครัวอยากมี ลูกอยากรู้ว่าเออลูกของเราจะน่าจะเป็นยังไงแต่พอแบบเห็นเรามันรู้สึกแบบชีวิตเนี้ยไอ้ว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้กำเนิดชีวิตหนึ่ง
คนที่ 5 ดิว อริสรา ตั้งแต่มีน้องไซรัสเข้ามาเติมเต็ม แม่ดิวนั้นก็ดู happy สุดๆนะครับ ไปใช้ชีวิตครอบครัวอบอุ่นอยู่ที่ไต้หวันกับสามีเซบาสเตียน โดยแม่ดิวนั้นก็อัปเดตพัฒนาการของน้องไซรัสให้แฟนๆได้เห็นอยู่บ่อยๆ แต่ละช็อตนั้นละมุนมากครับ ดูแล้วหัวใจพองโต ยิ่งภาพล่าสุดพร้อมหน้า 3 คนพ่อแม่ลูกที่แม่ดิวโพสต์และระบุแคปชั่นว่านี่แหละความสุข รู้เลยว่าลูกชายตัวน้อยคือกำลังใจที่ดีเยี่ยมของแม่ ทั้งรักและหลงสุดๆไปเลยครับ คนที่ 4 ชมพู่อารยา คุณแม่ลูก 3 ที่ดู soft แล้วก็ chill มากๆ หลังจากที่มีน้องแอบิเกลลูกสาวเข้ามาเสริมทัพพี่ๆฝาแฝด คุณแม่ชมพู่ก็ดูมีความสุขกับลูกสาวมากๆครับ ได้จับเจ้าก้อนตัวจิ๋วแต่งตัวทำผมตะมุตะมิ พากันไปท่องเที่ยวคาเฟ่แชร์ภาพเซลฟี่ด้วยกัน feel เหมือนมีเพื่อนสาวแบบย่อส่วนนั่นเอง ยิ่งตอนที่ได้ยินน้องเกลเรียกแม่เป็นครั้งแรกทำเอาแม่ชมนั้นดีใจจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวครับ คนที่ 3 จุ๋ยวรัทยา ออกอาการดีใจที่สุดในชีวิตนะครับ นับตั้งแต่วินาทีที่รู้ตัวเองว่ากำลังจะได้เป็นคุณแม่ของน้องพีเจ เพราะว่ารอคอยมานานกว่า 3 ปีเต็ม เป็นรักแรกพบที่ไร้เงื่อนไข หลังจากคลอดน้องพีเจนั้น แม่จุ๋ยก็ทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการเลี้ยงดูลูกชายอย่างใกล้ชิดครับ เป็นคุณแม่ full time ที่เหนื่อยแบบสุขๆ หน้าสดตลอดเวลาแต่ก็ยังสดใส ใบหน้าและแววตาเปี่ยมสุข ทุกครั้งที่ได้อยู่กับลูกชาย คลั่งรักจนใน IG แม่นั้นเต็มไปด้วยรูปน้องพีเจล้วนๆครับ คนที่ 2 ซาร่า นลิน แม่ลูกอ่อนป้ายแดง รีวิวชีวิตหลังจากที่มีลูกสาวน้องแอร่า เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ family นะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของแม่ซาร่า ดีใจที่ได้เป็นแม่คนในตอนนี้ เพราะการเลี้ยงเด็กต้องใช้พลังงานเยอะมาก กิจวัตรประจำวันแม่นั้นแน่นเอียดครับ มีแต่เรื่องของลูกอยู่ในหัวเต็มไปหมด แต่ว่าใดๆแม่ก็ happy สุขเต็มเปี่ยม เพื่อลูกแล้วพลังงานล้นหลามฟิตมากครับ คนที่ 1 วิกกี้พีมนยาภรรยาคนสวยของเวียร์ ศุกลวัฒน์ครับ หลังจากคลอดลูกสาวน้องวิริน คุณแม่วิกกี้ก็เปลี่ยนไปมาก สลัดลุคสาวหวานแบบเดิมๆ หั่นผมสั้นกุด เพิ่มความทะมัดทะแมงแล้วก็คล่องตัวในการดูแลลูก จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไดผมครับ เอาเวลามาโฟกัสหนูน้อยวิริน บอกเลยว่ารักของแม่นั้นยิ่งใหญ่ หาอะไรมาเปรียบไม่ได้ ใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆ กล่อมลูกน้อยนอนหลับคาอก น่ารักที่สุดในโลกครับ